เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 สื่อเกาหลีได้รายงานข่าวว่าตำรวจเข้าตรวจค้นพื้นที่เกิดเหตุหลังจากได้รับรายงานว่ามีแก๊งพนันผิดกฎหมายเกิดขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกับที่คาดคิดเอาไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดประตูเข้าไปในบ้านพักหลังหนึ่ง เข้าไปข้างในมีชาวต่างชาตินั่งอยู่แค่ 5-6 คนเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่ามีชาวต่างชาติเล่นการพนันมากกว่า 20 คน เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มปฏิบัติการค้นหาด้วยความกังวล และในที่สุดก็พบผู้ต้องสงสัยซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึงบนชั้นดาดฟ้า พวกเขาก็เห็นชายหญิงชาวต่างชาติยืนอยู่บนแท็งก์น้ำสีฟ้าอย่างน่าหวาดเสียว พวกเขาแทบจะเกาะแท็งก์น้ำแคบๆไว้แน่น และยังมีการติดตั้งที่นอนลมไว้ด้านนอกอาคารเพื่อป้องกันการร่วงหล่น เจ้าหน้าที่นำตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย ตำรวจยังได้ค้นหาภายในแท็งก์น้ำและระหว่างโครงสร้างต่างๆที่มีผ้าห่มถูกทิ้งไว้บนหลังคา และมีพื้นที่วางแท็งก์น้ำคลุมพวกเขาเอาไว้ โครงสร้างอยู่เหนือสิ่งปลูกสร้างนั้น พวกเขานอนคว่ำหน้าอยู่บนนั้น และกำลังทำการซ่อนตัวอยู่ เจ้าหน้าที่ได้กล่าว พบชาวต่างชาติทั้งหมด 24 คนในอาคารที่พักอาศัย เป็นชาวเวียดนาม ชายสองคนและหญิงสองคน ได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้อพยพผิดกฎหมาย และจะถูกส่งตัวไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง อย่างไรก็ตาม ชาวต่างชาติที่เหลือไม่ได้ถูกตั้งข้อหาเล่นการพนันผิดกฎหมาย เนื่องจากไม่พบหลักฐานการพนันในพื้นที่ตรวจค้น เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงดำเนินการสืบสวนต่อไปค่ะ